โอ้ยหมดเวลาสนุกแล้วเหรอเนี่ยผัวมารับกลับพระราชวังบ้านนาแล้วนะคะ ต้องกลับไปซบดินด่วนนั่งรถคืออ่อมมากทำไมผัวถึงไม่ใช้เครื่องบินเจ็ตมารับโอ๊ยลูกคุณหนูไม่โอเค ก่อนถึงบ้านอ่ะก็ขอแวะเซ็นทรัลนะคะเป็นหนึ่งแมทเพื่อว่าจะหาอะไรมาแบบกระแทกปากนิดนึงนะคะ กินชานงชานมแล้วก็เออนั่นแหละอุ้ยชุดอีบาสสวยเนาะ เออนั่นแหละหาอะไรกินแล้วก็หาเดินดูอะไรนิดหน่อย แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรเห็นอะไรที่แบบมันมากกว่าเราไม่ได้อะถ้าเธอเชิดฉันก็เชิด ถ้าเธอแอ่นฉันก็จะแอ่นกว่า พอซื้อชานมคนละแก้วนะคะ ไม่ใช่คนละแก้วด้วยมาสามคนซื้อสองแก้วแวะเข้าห้องน้ำเสร็จกลับบ้านค่ะและแล้วก็ถึงนะคะ บ้านนาป่าดอนของดิฉัน ตอนนี้คือเมือกไม่ไหวนะคะ ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แวะกอดลูกสาวนิดนึงโอ้โหนึกว่าแฝดน่ารักเนาะเพราะว่าแบบสวยได้แม่ แล้วก็ขอไปเล่นกับหมานะคะ คือเอาหมามาเลี้ยงแวะเล่นกับหมานิดนึง พอเป็นพิธีแอบแอบโอ้ยดูสิหมาดีใจเห็นไหมมีบงมีบ้านมีห้องอยู่อยู่ดีกว่ากูอีก <laughs> น่ารักเนาะตัวนี้ชื่อกระเป๋าน่ารักไหมกระเป๋าตัวนี้กระเป๋าตัวนี้มีตังค์นะคะ ตั้งแต่หมามาอยู่ด้วยคือแบบไม่เหงาเลยนะคะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบก็คือเนี่ยสายตานางนางชอบมองแบบเนี้ย <laughs> มองประมาณว่า อย่ามาแอบมึงไม่ได้มาเล่นกับกูนานเท่าไหร่แล้วคะอีนี่ทำไมเป็นผู้ทำไมเป็นรักกู